ที่มันจ่อยพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินนมนะครับนี่คนไทยมาตั้งแต่เดือนหนึ่งสองเดือนก็มีเห็นบ่ตา
ครับ
ตามสุดนี่มันได้จักมือตาออกมานี่ไทยไทยชีวิตมานี่
มันบ่แน่นอนครับได้มาเมื่อไรก็เอาเมื่อนั้น
บ่
ครับมีเงินก็เอา
เดือนสองเดือนก็มีเห็นบ่
ครับเดือนทุกเดือนก็มีบางทีออกอุ่มมาแอก็มี
ว่าแต่ออกก็มี
ครับปฏิ
นมบ่ได้กิน
นมไม่ได้กิน
ตาก็เอามาขุนเลี้ยงจังซี่ พ้อกันอีกแล้วครับใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องหาออกเลาะคือเก่าล่ะครับ เลาะถ่ายควายคอกบ้านๆนะพี่น้อง เพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้พี่น้องหันมาเลี้ยงควายหลายขึ้นนะครับ นอกจากสร้างฐานะความเป็นอยู่ที่ดีแล้ว มีบ้านมีเรือนมีรถให้พี่น้อง ก็ถือว่าซอยกันกะถือว่าซอยกันอนุรักษ์ครับการเลี้ยงควายครับให้รุ่นลูกรุ่นหลานผู้เกิดใหม่รุ่นพี่น้องได้เห็นครับ คลิปนี้มื้อนี้พาพี่น้องไปเบิ่งบ่ตู้น้อยครับ เพิ่นจะซื้อลูกควายครับพี่น้องที่เขาเจ้าเอาแม่มันเข้าโรงฆ่าสัตว์แล้วเพิ่นก็เอามาละมาเลี้ยงมาขุนเลี้ยงพี่น้อง มีซื้อมาตั้งแต่หัวแต่เกิดก็มีพี่น้องสองเดือนสามเดือนก็มีเราเอามาขุนเลี้ยงพี่น้อง บรรยากาศสิเป็นแนวใดครับพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนำกันนะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวตาเสื่องไหนคือครับ
ชื่อน้อยครับ
ตาน้อยเนาะ
ครับ
อ่าบ้านอยู่ไสตา
บ้านอยู่บ้านสามแยก
บ้านสามแยกตำบล
ตำบลพรเจริญอำเภอพรเจริญ
จังหวัดบึงกาฬเนาะ
จังหวัดบึงกาฬครับ
อันบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ทางไหนตา
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่โคราชครับ
อยู่โคราชมาได้เมียคนอำเภอพรเจริญเฮานี่บ่
ครับ ครับ
โอ้บ่แม่นสิสามสิบแล้วบ่ตามาได้ลูกได้เมียอยู่นี่
โอ้ยลูกลูกก็เกือบสามสิบแล้วลูกสาว
โอ้โหมาอยู่สามสิบปีแล้วไปเนาะ
ครับ
แสดงว่าสาวไอ้พรเจริญสาวบึงกาฬงามกว่าสาวโคราชเนาะ
อ๋อพอกันครับ
ครับเมื่อนี้พี่น้องขี่รถผ่านมามาเห็นเราเลี้ยงควายมีแต่ตัวน้อยๆพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องคนเบิ่งก็ได้ตาเด้อ
ครับ
เห็นน้อยๆนี่ประมาณจักเดือนสองเดือนสามเดือนนี่เนาะ
ครับ
นั่นสี่ตัวพี่น้องเห็นบ่
ห้าตัวครับ
เพิ่น หาตัวตัวน้อยๆสิหาตัวบ่ตา
ครับนู่นอยู่ในป่า
แม่แม่เพิ่นไปใส่เบิดแล้วตา
อันไหนครับ
แม่เพิ่นไปใส่เบิดนี่ซุมนี่
แม่ลงตลาดเมื่อแล้วครับ
โอ้เพิ่นเอาเขาเอาลงขาสัตว์เนาะ
ครับ
ตาก็เลยซื้อลูกเพิ่นมาไถ่ชีวิตเพิ่นมาจังซี่แหละที่ตา
ครับ
ตัวน้อยๆจังซี่ถือแพงทำไมตาตาเอามานี่
ตัวหัวโลนี่ก็เจ็ดพันกว่าบาทครับ
โอ้นี่น้อยเนี่ย
ครับ
อู้บ่แม่นได้สองเดือนถึงบ่ตานี่
สองเดือนกว่าแล้วครับ
สองเดือนกว่านมก็บ่ได้กิน
นมก็ได้กินกับแม่ตัวนั้นพอดีอีแม่ตัวนี้ มันมีลูก
อืม
ก็เลยกินนมกับแม่กับแม่ตอนนั้น
เพิ่นก็บ่ว่าแม่นบ่ครับ
โอ้ยตอนแรกๆก็ยากจังเลยนะครับ
โอ้มันก็เศร้าในเขาเลยแม่นบ่ตา
ครับผูกผูกแม่ไว้
ครับ ครับนี่พี่น้องคนเฮาเกิดมา แม่เพิ่นกับมนุษย์เฮาก็เอาไปขึ้นสวรรค์แล้วแม่เพิ่นนี่
ไป
แม่ตัวสีดำนี่เด้อพี่น้องนี่สีดำๆนี่
ไป
แม่ตัวน้อยๆนี่มันมีนมก็เลยกินน้ำแม่น้ำตัวอื่น ชีวิตคนเฮาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งควายครับผู้ใด มีปัญหาชีวิตก็นึกนึกเอาเด้อครับเด้อ
ห้าห้าตัวกินนมแม่แม่เดียว
ครับ อันนี้ก็สี่เดือนในบ่ตานี่
<laughs> สี่เดือนกว่าแล้วครับ
สี่เดือนเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็คือกันบ่นี่
ครับ
เตรียมตาบ่ล่ะพี่น้อง
ครับตัวนี้ซื้อหมื่นกว่าเลย
ใส่ตัวไหน
เนี่ยน้อยๆนะ
โอ้ตัวนี้มือสี่หมื่นกว่า
ครับนี่ก็หมื่นนึงนี่
โอ้มันแพงมันบ่ตาควายซุมื้อนี่
ครับ ครับ
โอ
ไม่เชื่อไปถามตาแกก็ได้
้ โอ้เฒ่าแก่ลงขาสัตว์เด้อนะ
ครับ
ป๊าดที่โธ่
ขันแมวมาก็โปะหัวเอา
โอ้คันตาบ่ซื้อราคานี้
<laughs> ครับ
เฒ่าแก่ลงขาสัตว์เขาก็เรียบร้อยเลย
ครับ
เป็นเนื้อเลย
เป็นเนื้อเลยลุงตลาด
ตาก็สงสารตาก็เลยต้อง ต้องซื้อมาเลี้ยง
ครับ
อืมตาเลี้ยงควายมาดนได้ล่ะครับนี่
โอ้เลี้ยงมาสี่ห้าปีแล้วครับ
อืมครับซุ่มแรกๆนี่ไปใส่เบิดขายเบิดแล้วบ่ซุ่มแรกๆ
ซุ้มเด็กแรกวัวก็เก่า แต่ก่อนผมเลี้ยงงัวครับ
อ๋อ คิดจังได๋ค่อยได้มาเลี้ยงควายบัดตา
มันไม่มีงานจะเฮ็ดครับ
อืม
ไรนาก็บ่มี
ครับ
ไรนาก็ไม่มีทำเขาอาศัย อาศัยชาวบ้านพี่น้อง
ครับบัดนี้เลี้ยงงัวนี่ตาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตาว่ามันดีบ่ตา
ก็ดีแล้วครับ
มันเป็นจังไดมันมีรายได้บ่หรือจังได
มันก็มีรายได้บ้างนิดๆหน่อยๆครับ
แต่ว่าก็โอเคอยู่แม่นบ่ครับ
ยามแรกก็ขายขี่มันได้อยู่
โอ้ โอ้ทิมๆเนาะ
ครับ
กระสอบจักบาทอะตาบ้านเฮา
กระสอบละห้าสิบบาทหัวหน้าขายกระสอบบาทละ
ห้าสิบบาท
คือกันเนี่ย
ของหมอหมอนวลนี่ผมก็มาส่งแล้วนี่
อ๋อ
หมอนวล
ประมาณ
ส่งสามสิบสอบ
ประมาณหัวหน้านู่น
ครับสามสิบสอบ
โอ้ ครับ
ผมมาส่งตัวนี้เด้อตาไปยังไงนี่
ตอนนี้
กำพร้าแม่คือกันบ่นี่
ตัวนี้ก็พาแม่มีแต่กำพร้าแม่หมดทุกตัวเลยครับ
โอ้ที่ตา
แต่ผมเลี้ยงมามีแต่กำพร้าหมดครับ
ครับตัวที่มีลูกกับกำพร้าคือกันบ่
ตัวที่มีลูกนี่ผมก็เลี้ยงอย่างนี้เลยครับ
หึ
ผมก็เลี้ยงน้อยๆอย่างนี้เด้
โอ้ตัวกำพร้านั่นนะ
ครับมีแต่กำพร้าหมดเลย้เลยครับ
โอ พอตัวน้อยเล่าซื้อควายกำพร้าพี่น้องเอ้ยมาเลี้ยง มันเป็นยังไงมันถือกมันมันคือแพงอยู่ตา
<laughs> มันแพงอยู่ตลอดครับคันไม่แพงไม่ให้เขาแพงเขาก็มีมีกำไรครับ
ความ โอ้ความหมายของตานี่ที่ซื้อมานี่แพงก็ตามดีกว่าที่ให้เขาเขาเขียง
ครับ
เฮาก็มายึดอายุเพิ่นไว้
ครับ
โอ้บาด
พอ ไปใหญ่เล็กน้อยราคาได้ สี่หมื่นห้าหมื่นผมก็ปล่อยไปครับทำไม่
บ่ โดนบันไดก็ได้สี่หมื่นห้าหมื่นของตานี่
ถ้าตอนนั้นมาเลี้ยงอ้วนๆหน่อยก็ ประมาณสองเดือนก็กลัว
โอ้ตัวใดมันใหญ่
ครับตัวไหนมันใหญ่
ก็ปล่อยได้
นี่ หมื่นแปดพันครับนี่
โอ้ตัวนี้น้อยเนี่ย
ครับ
สู้มือนี่แม่นบ่ครับ
ถึงมือนี่สองหมื่นผมไม่ขายซ้ำ
โอ้เนี่ยพี่น้องตัวนี้น้อยสำเร็จแล้วครับสำรวจราคาไปพี่น้องเมืองน้ำครับนี่ ควายบ่ถือเด้อซุมือนี่ ตกมาเลี้ยงปีนึงปุ๊บนี่สองหมื่นอัพเป็นบ่ตา
ครับ
ควายนี่
ครับ
มานี่ก็นานี่ตาว่าเลี้ยงงัวมันเป็นแนวใดเลี้ยงงัวไปย่างไปพูด
เลี้ยงงัวมันก็ดีแหละครับแต่ว่ามัน
ไปย่างตาย่างก่อนผมย่างน้ำก้น
มันในมันมันตกลูกครับ
ครับ
มันรู้ลูกมันกินยาฆ่ายาเขา
โอ้ครับครับย่างเลยตาย่างเลย
ครับกินยาฆ่ายาพร้อมที่นี่มันก็
มันก็แทงลูก
มันก็แทงลูก
ครับตาก็เลยเช่าเลี้ยงเลยบัดนี้
แทง ที่นี่ก็หาพ่อพันธุ์บ่ได้ครับ
โอ้
หาพ่อพันธุ์ไม่มี จ้างก็ทับ จ้างก็ทับบ่ แม่ละพันกว่าบาท
ง่วนน่ะนะ
ครับ
อืมตัวนี้เท่าไหร่ตานี่ราคานี่
ครับ นี่ก็ราคา สองหมื่นห้าแหละครับ
โอ้ทีมทีมนี่สองหมื่นห้าเนี่ย
ครับ
โอ้
จริงๆว่านี่สามหมื่นผมยังไม่ขายเลย
ครับโอ้ตัวนี้น้อยนี่ ผมเนี่ยเมืองมันได้อยู่ประมาณ หมื่นเก้าหมื่นแปดตาว่า
โอ้ย
ตาว่าสามหมื่นทีครับ
ครับ
โอ้ แล้วแม่ใหญ่ๆนี่ก็ เอามาจากโรงเชือดคือกันบ่ตานี่
แม่ยายก็ต้อง ลงเชือดมาทุกตัวเลยครับ
โอ้
ไว้หมู เก่าตัวมานี่มีลงเชือดอย่างเดียวครับ
ตัวนี้ว่ามันได้สี่ห้าปีแล้วบ่นี่
มันได้สามปีก็กลัวเลยครับ
สามปีต้นบ่นี่ลูกหนึ่งหรือลูกสองตานี่
ครับ ได้ลูกตัวเดียวนี่
โอ
นั่นแหละพ่อมัน
้
เลี้ยงเลี้ยงพร้อมกันพ่อ
โอ้ ครับ พ่อมากกับคนละข้อคนละบ่งคนละบอน
โอ้ยไปก็ได้ที
พ่อแม่เพิ่นล้มหายตายจากเป็นนางฟ้าสารแล้วตาก็มาเลี้ยงใส่กัน
ครับ
โอ้
ผมสะสมแต่ของเก่าๆงัวคือกันงัวผมเลี้ยงมาผมก็มีแต่งัวลงขาดกันเลย
ครับโอ
พ้อ ทำงานใจหนีก็ตัวละ ช่วงนั้นมันก็ได้คืนละสามร้อย
ครับ
คืนละสามร้อยก็ สิบสิบคืนมันก็ได้สามพันกว่าครับ
สามพัน โอ้ตาก็ค่อยเก็บเงินไปเรื่อยๆ
ครับ
ได้เงินจากไอ้ไปเฮ็ดงานมือละสามร้อยก็มาซื้อควาย
ถือควายหน่อยครับ
ไทยซื้อควายน้อยไทยชีวิตเพิ่นนี่แหละติ
ครับเนี่ย
ไปตัวใกล้ๆได้บ่ตาจับให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ได้บ่นี่ตาไปใกล้ๆเด้อ
มันมันตัวก็ได้ตัวก็ไม่ได้ครับ
โอ้ได้บ่
เนี่ยก็ว่ามันจะเลี้ยงรอดอยู่บ่วะตัวนี้หน่อยหัวโลดนั่น
หัวแต่ได้ดอกสองเดือน
ครับ ตองแง่แง่นี่แม่ไม่ยอมให้กินนี่
โอ้ ครับ ควายมันจ่อยมันบ่ได้กินนมพี่น้อง
ครับ
เพิ่นไทยมาได้เดือนสองเดือนเพิ่นก็ไทยมาโลด
<laughs> ครับ
ถ้าบ่ซั่นเขาก็เปาะหัว
ครับ
โอ้เนาะบักเถิกนี่ใหญ่นี่ตาบ่แม่นได้สี่ห้าหมื่นอยู่บ่นี่
โอ้แต่ก็หายแปดหมื่นผมก็ยังมาขายเลยครับ
แปดหมื่นแล้วบ่ตานี่
ครับ
โอ้คุณใกล้คนได้อยู่บ่ตา
ได้ครับแต่มากับผม สบาย
ยังตัดนิดหน่อยแม่นบ่
แต่มาคนเดียวไม่ปลอดภัย
โอ้ ทำมากับเจ้าของเนาะ
<laughs> มากับของสบายครับ
โอ้มีแต่ตัว
เนี่ย
อืม
สมัยก่อนก็ไถนาเนาะ
ครับครับแม่นอยู่
ลากเกียนพร้อม
สูงร้อยสี่สิบได้อยู่ตัวนี้เนาะ
ครับ
ร้อยสี่สิบบ่ถึงกับร้อยสามสิบห้าหาร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบไปถึงต้องผมก็ร้อยห้าสิบ
บ่
ครับ
ครับ
ผมก็ควายกับพ่อๆกันเนี่ยนะ
อืมเพิ่นก็อยู่เออเพิ่นก็อยู่ประมาณ สี่ปี สี่ปีกว่าได้บ่ตา
แล้วสี่ปีแล้วมันขึ้นข้อสี่ปีแล้วครับ
สี่ปีขึ้นข้อแล้วเนาะสี่ปีกว่าเนาะ
ครับขึ้นข้อละสี่ปีละ ถ้าดีว่าสามปีดีว่าปลดกันอีกแก
ครับครับแม่นอยู่ดอก อู้ยไปย่างไปหาตัวน้อยๆ ตาเลี้ยงควายกำพร้าพ่อกำพร้าแม่นี่ตามีหยังจะบอกกับพี่น้องทั่วโลกบ่
บ่
บ่
บ่ได้ก็บ่ได้สูงสิงก็พูดได้แต่พี่น้องมาหาสู่ก็คุยกันธรรมธรรมชาติ
บ่ ขอไปครับ อืม แต่ละมื้อแต่เว้นก็ตาก็ไล่เลี้ยงอยู่จั่งซี้แหละติครับ
ครับเลี้ยงเลาะทางกันนี่แหละ
ครับ เลี้ยงหม้องหั้นแหน่เลี้ยงหม้องนี้แหน่
ครับ
ไปไล่ลงเล่นน้ำใส่ละตาหน้านี่
โอ้มันได้ที่อยู่หมองนึงอยู่ในสระ
อืมมีที่
ลงในสระ
ตามีมีที่มีหม้องเล่นน้ำอยู่เนาะ
ครับขายขายควายซื้อที่เขา
ครับ
แสนกว่าบาท
โอ้ตาเลี้ยงควายนี่ตาได้ที่พร้อม
ครับ
โอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเด้ตาเนาะ
ที่มันแพงเนี่ยทุกวันนี่
ครับโอ้
ล็อก เขาขายเป็นล็อกเขาขายเป็นไร่เนี่ย
ครับครับขายเป็นล็อกเอาเนาะ
ครับ
ที่มันจ่อยพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้กินนมเด้อครับนี่คนไทยมาตั้งแต่เดือนหนึ่งสองเดือนก็มีแม่นบ่ตา
ครับ
ต่ำสุดนี่มันได้จักมื้อตาเอามานี่ไทยไทยชีวิตมานี่
มันบ่แน่นอนครับได้มาเมื่อไรก็เอาเมื่อนั้น
บ่
ครับมีเงินก็เอา
เดือนสองเดือนก็มีแม่นบ่
ครับเดือนทุกเดือนก็มีบางทีออกอุ่มมาแอก็มี
ว่าแต่ออกก็มี
ครับวันนี้
นมบ่ได้กิน
นมไม่ได้กิน
ตาก็เอามาขุนเลี้ยงจังซี่ล่ะติครับ
เอามาเลี้ยงคนนี้กินนมไปนี่กินไปนะ
โอ้
อีตัวนี้โอ้ยอีหัวโลนผูกเข้านี่
ครับ อันนี้
ใครเห็นจะรอดอยู่บ่วะ
บ่ตอนนั้นได้พ่ออาทิตย์บ่ตามานะ
นี่ท่านพ่อยังยัง ไหลเลยยืดอยู่เลย
โอ้หัวแต่ออกเนาะ
พอออกผมก็อุ้มออกวันนี้เลยท่านแมวออกมาเขา
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยครับ
โอ้
ผมบอกตรงผมไม่ผมไม่ปลดดอก
เรา ครับเรานี่นอกจากได้บุญได้กุศลแล้วเราก็ยังได้ที่ได้ทางในการซื้อกล้วยมาเลี้ยงเนาะตาเนาะ
ครับ ครับ
เอา
ซื้อที่ประมาณสองไร่กว่าๆนี่
ครับได้ที่สองไร่
ยังอยู่ในทุ่งนะบอนบอนหัวหน้าทางหัวหน้าเลี้ยวลงไปนั่น
เลี้ยง อ๋อครับ
ลงขนมจีนนั่น
ครับ
นะผมคอกมันอยู่นั่น
อันนี้เพิ่น ครับเพิ่นซื้อควายกำพร้ามาเลี้ยงพี่น้องว่าแตออกเราก็มาเลี้ยง เราก็ได้ที่ได้ทางเอาพี่น้องกับพี่น้านะครับเด้อ
ครับ
ผมกับตูน้อยเนาะ
ครับ
อำลาไปจากพี่น้องไปก่อนครับพอกันใหม่คลิปหน้าอ้าวตูน้อยสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ <laughs> ครับ
ทั่วโลกน้ำครับสวัสดีครับพี่น้องครับ